เห็ดเผิ้งหวานตัวนี้ หวาน
หวานบ่
ขมต่างหาก มันสิมีอีกแบบขม เออ บ่ขมตัวนี้ เออ หวาน แม่น เชื่อเป็นหยัง ตัวใดสิบ่ให้แกงสิบอก
เอาซ้ำมาปีโลดเฮา แกงซ้ำมาปีโลด
ซ้ำมาปีม่านเองแหละเนาะ
โอ้ย
ซ้ำมาปีใหม่ นี่เขาเอิ้นว่ากุ้งดงนี่
กุ้งโคก
กุ้งโคก
เพิ่นไปหาไหน
ถุงมาล้างอยู่เด้อ
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งคนเดี๋ยว
ลงคอนเวิร์ตอยู่บ่ คอนเวิร์ตอยู่บ่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง แม็กซ์ดิ้ง
โอ้ นี่มีว่านะมา
เรียกเอาอันเห็ดละโงกหมก เอาเห็ดอย่างอื่น
อื่นเนี่ยมันสุก เห็ดเผิ้งมันจะแกง
โอ้ เฮ็ดดีไว้หมก หมกหม้อเลยบ่
ใบตอง โตจังได๋พอเลย
เสียใส่ใบตองอีกทีนึง ส่งเครื่องก่อน
เอาช้อนคนบ่ได้
เกือบยังหิวข้าวเนาะ
อันนี้ก็คือกันเด้อ
จะเฮ็ดหมกใหญ่เฮ็ดหมกน้อย
มีสองหมกอะ
แม่น
ไม่เห็นนะพ่อ
เอามา เอานี่
เอา คนละเวทีครับ โอ้ สวยงาม
มันก็ออกเองมันก็ออก
ดีเห็นไหม หมกเห็ด หมกเห็ด
หมกเห็ดบ่
นี่เป็นหมา
น้ำไหล บ้านนี่ฮู้เลยแต่ว่า
พอเนาะ ใส่ไหม
แกงอีก แกงอีก
แกงแหละ เจ้าใส่อีกบ่นั่น
ใส่อีก
กินได้เบิดนั่นล่ะ
หมกเห็ดละโงก เป็นตาแซ่บคัก
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
แบบบ้านๆ
บักพริกอยู่ในถังบ่ได้บอก
คัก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 พี่น้องคัก แกงเห็ด
คัก
ได้เวลา ได้เวลา
มาครับพี่น้องครับ บัดนี้เรียบร้อยแล้วเด้อ บัดนี้แกงเห็ดแล้วแล้ว แกงเห็ดแล้วแล้วบัดนี้
ไลฟ์สด
กันเด้อ
มา มาแม่ มาจากบ้านละแม่ มา มา บอกว่าเรา
มาเด้อ กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ ปงหม้อปงหยังล่ะ แกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดละโงก หมกเห็ดละโงกครับ เอาละ บัดนี้ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็จะพาไปหาอีกเทื่อนึง แล้วก็เมือเนาะเฮาเนาะ